สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอนทัวร์ไปตามฝัน ตอนนี้ผมอยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ที่จะมาดูก็คือต้นชมพูภูเขา แต่ที่ผมมาดอกมันหล่นไปเยอะแล้วก็เลย ไม่ค่อยมีเหลือให้ชมเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ พาดู รอบๆบริเวณ ที่มีดอก ที่เหลืออยู่ ที่เห็นข้างหลังไกลๆทั้งเส้นก็คือต้นชมพูพันทิพย์ครับ แต่ตอนที่ผมมานี่ดอกมันก็หล่นไปเยอะแล้ว มันก็เลยเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถนน เส้นนี้ทั้งเส้น ก็ ถ้ามา ช่วงจังหวะที่ออกดอกเต็มที่ ก็จะสวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพา ชมดอกไม้ในมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ที่เห็นข้างหลังกับข้างหน้าก็คือถนนเส้นนี้ คืออุโมงค์ดอกไม้ชมพูพันทิพย์จะสวยงามมากถ้าใครมาทันช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งของดอก นี่ผมไม่รู้จักชื่อจริงๆในมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ อีกเส้นหนึ่งเขาก็จะมีถนน ดอกไม้เต็มจะเป็นคนละดอกกับ ชมพูพันทิพย์ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้แต่ไม่รู้เหมือนกัน ให้ชมดอกไม้สวยๆครับเดี๋ยวผมจะ หันหน้ากล้อง ให้ดูดอกไม้ เพราะว่า พามาชมดอกไม้ครับไม่ได้มาชมคน เดี๋ยวผมจะตัดกลับไปที่ ดูดอกไม้ มาต่อครับสำหรับดูดอกไม้ในมหาลัยเกษตรศาสตร์ กำแพงแสน ก็ อันนี้ไม่แน่มันไม่ใช่ดอกพญาเสือโคร่งหรอครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นดอกอะไร ทางโน้นดอกเหลืองๆก็เหมือนกับเป็นดอกประดู่ ก็ไม่ใช่อีก เดี๋ยวผมจะถามกลุ่ม นี้ว่าดอกอะไร อันนี้ดอกอะไรครับนี่ ชัยพฤกษ์เหรอ อ๋อ อ๋อครับ ดอก ได้ครับ อันนี้คือต้นดอกชัยพฤกษ์ครับเพิ่งถามเขามา แต่ออกดอกสีเหลืองเนี่ยกำลังออกเนี่ยเต็มเลย ก็คือต้นนนทรี แต่เขาใบเขาจะมาทับหนาขึ้นหน่อยก็เลย ไม่สวยงามเหมือนชมพูพันทิพย์ อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งครับไม่ใช่ชมพูพันทิพย์แต่ออกดอกสีชมพูไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน อันนี้จะให้ดูดอกชมพูพันทิพย์ แต่ก็กำลังจะโรย หมด ต้น ก็ยังพอมีให้ได้ดูอยู่ ในมหาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ก็รอบสระบริเวณนี้ ก็มีแต่ต้นชมพูพันทิพย์ แต่ว่าดอกก็โรยลาไป อันนี้ก็ ไม่มีอะไรจะถ่ายให้ เพื่อนได้ดูก็ดอกลั่นทมก็แล้วกัน ก็เยอะอยู่ หลายสีสีแดงสีแสดหลายสีอยู่ครับ มี20กว่าต้นรอบๆบ่อนี้ก็มีแต่ต้นชมพูพันทิพย์แต่เขาก็ลง หล่นใบไปหมดแล้ว
มันจะมีประมาณเดือนอะไรอะคะ
เขามี ก็ ยังคง มีให้ดู แต่ไม่มาก